วันนี้จะลองเพาะลูกพีช มันหวานค่ะ เลยอยากได้พันธุ์จะลองเพาะดู เอาเม็ดมันไปเพาะค่ะ อันนี้คือเม็ดที่เรากินแล้วค่ะ ลักษณะมันจะเป็นแบบนี้ อันนี้เหมือนกับมันจะแตกหน่อ ก็เลยจะลองเอาไปเพาะดู เนี่ย เผื่อมันขึ้นเป็นพันธุ์ของออสเตรเลียค่ะ สั่งซื้อเป็น ลูกพีชนอก ก็เลยจะมาเพาะเอาพันธุ์ค่ะ อยากได้ต้นพันธุ์มัน เม็ดมันโตโต อันนี้ลูกมันใหญ่ค่ะ ไอ้ที่กินไปแล้วเนี่ยเหลืออยู่ อันที่ยังกินไม่หมด ก็เลยจะลองเอาไปเพาะดูค่ะ มันหวาน อันนี้ก็จะเป็นลิ้นจี่แถวราชบุรีหรือว่าแถวเมืองกาญ จะเป็นพันธุ์นี้ค่ะ มันจะแห้งๆลูกไม่โต แต่เวลาแกะแล้วมันไม่เป็นน้ำเยิ้ม เหมือนลิ้นจี่แถวเชียงใหม่ หรือทางภาคเหนือ มันจะเป็นลิ้นจี่แบบแห้งๆค่ะ อันนี้เราจะเอาเม็ดมันไปเพาะเหมือนกัน เพาะกับลูกพีช เพราะว่าอะโวคาโดเราก็เพาะเกิดแล้ว ทีนี้เราอยากได้พันธุ์นี้ มันแห้งดีค่ะ มันจะออกหวานๆหน่อย รสชาติอร่อยค่ะ ไม่เป็นน้ำเวลาเราแกะกิน นี่เราใช้ขวดน้ำค่ะ ขวดน้ำกินน้ำดื่มเรานี่แหละ จะเอามาเพาะ ถ้ามันขึ้นเดี๋ยวจะวิวให้ดูอีก เพราะว่า เราเพาะขึ้นทุกอย่าง แต่อันนี้เราเป็นครั้งแรกที่จะมาเพาะ ลูกพีช นี่ให้มันได้ ตัดให้ได้ยาวๆ เพราะว่ารากมันจะได้ลงลึก ถ้าเราตัดสั้นแล้วรากมันจะลงลึกไม่ได้ ต้องตัดยาวๆอย่างนี้ รากมันจะได้ลงลึก กว่าเราจะเอาไปปลูก กรอกดินเสร็จเราก็เอาน้ำใส่ พอเอาน้ำใส่เราจะเอาเม็ดมาปัก ที่ทำนี้ไม่ได้คิดที่จะทำว่าเพื่อจะไปปลูกเป็นอาชีพนะคะ เพราะไว้จะเอาไปปลูกไว้ ปลูกในการที่เราชอบทำ ถ้ามันขึ้นเราก็จะปล่อยธรรมชาติปลูกแบบอินทรีย์ ให้ธรรมชาติมัน เลี้ยงดูเอง จะเพาะประมาณ3 เม็ด คอยดูว่ามันจะขึ้นไหม ถ้ามันขึ้นเราก็สามารถเลี้ยงให้มันโตได้ เพราะว่าลูกพีชนี่มันเป็นพันธุ์ของออสเตรเลีย แล้วก็อากาศก็ไม่ได้ต่างจากเมืองไทยเราเท่าไหร่ มันก็น่าจะปลูกได้ แล้วก็เอาดินเติมค่ะ ดินกบเม็ดมัน กบเม็ดมันหน่อยหนึ่ง เพราะเราเพาะทุกอย่างมันขึ้นหมดนะแอปเปิลเราก็เพาะขึ้น อันนี้มันอาจจะขึ้นยากหน่อยเพราะว่าเปลือกมันแข็ง ถ้าเราทุบเปลือกมันก็กลัวมันช้ำ กลัวมันไม่งอก พอมันช้ำแล้วกลัวมันจะไม่ขึ้น อันนี้ก็คือเม็ดลิ้นจี่ ลิ้นจี่นี่ปัก3เม็ด ปัก3ต้น ลองเพาะดู ลิ้นจี่นี่จะลองเสริมสัก2เม็ด ถ้าต้นไหนมันแข็งแรงก็จะเอา ต้นไหนไม่แข็งแรงก็จะดึงทิ้ง อันนี้คือมะม่วงสารยา อันนี้คือมะม่วงขายตึก หรือว่ามะม่วงตกตึก จะได้เม็ดลองปักไว้สัก3เม็ด อันไหนไม่งามก็จะดึงทิ้ง อันไหนงามเราก็จะเอา ไม่ได้ซีเรียส ปลูกเพราะ ปลูกในการรัก รักในการปลูก ไว้ถ้ามันขึ้นแล้วจะมาวิวต่อให้ดูค่ะ ไปดูว่ามันจะขึ้นไหมกี่วันมันถึงจะขึ้น ใส่ดินให้เต็มเพราะว่าเผื่อดินมันจะยุบ พอดินมันยุบแล้วดินมันก็จะเหลือน้อย อันนี้ดินมันยังไม่อยู่ตัว แล้วก็จะเอาน้ำหยอด เดี๋ยวก็รู้ว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้น รอดูว่ามันจะใช้เวลากี่วันมันถึงจะงอก มันจะใช้เวลาช้าหน่อยเพราะว่าเปลือกมันแข็ง ทั้งลิ้นจี่ ทั้งลูกพีชเปลือกมันแข็ง ค่ะ เป็นอันว่าเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาวิวให้ดูต่อ บ้านอยู่ติดกับถนนเสียงรถ เดี๋ยวเราจะมาวิวให้ดูต่อว่า กี่วันมันถึงจะงอกค่ะ ก็จบคลิปไว้แค่นี้แหละค่ะ เอามาวิวให้ดูในการเพาะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ